Get ready with me to Tokyo DisneySea กันนะคะ เริ่มจากแปะแผ่นโทนเนอร์ก่อนเลยเพื่อความชุ่มชื้น ทิ้งไว้สัก 5 นาทีเราเช็ดออกนะคะ ต่อด้วยน้ำตบค่ะ ผิวจะได้ดู smooth อันนี้เราใช้ของฮาดาลาโบนะคะ เอามา warm ที่มือแล้วก็ tap ๆไปทั่วหน้าค่ะ หวีผมนะคะ รวบผมเตรียมแต่งหน้าค่ะ ลง base ของ Bobbi Brown ทาบางๆทั่วหน้านะคะ ต่อด้วยครีมกันแดดที่จะช่วย tone up ให้ผิวดูสว่างขึ้นด้วยนะคะ ใช้สองข้อนิ้วตามปกติเลยนะ ต่อมาเราจะทำการ color correct นะคะ บริเวณใต้ตา ด้วยการใช้ concealer pot สีแซลมอนนะคะ ตัวนี้จะช่วยปรับให้ความคล้ำดูน้อยลงค่ะ tap ๆไปบางๆ ต่อด้วย cushion ค่ะ ตัวนี้ของ Skintific นะคะ เราเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าต้องการความติดทน ก็ tap ๆไปให้ทั่วเลยนะ อย่าลืมทาคอด้วย ต่อไปก็คอนซีลเลอร์สีธรรมดาค่ะ ตัวนี้จะใช้เป็นการกลบรอยสิวแล้วก็พวกรอยดำต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้พัฟมา tap ค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคที่เราชอบมากช่วงนี้นะคะ ก็คือการใช้ brightener หรือว่าเป็นคอนซีลเลอร์นี่แหละค่ะ สีสว่างกว่าผิว มาไฮไลท์จุดที่ต้องการให้ดูมีมิตินะคะ ก็จะเป็นบริเวณหน้าแก้มสันจมูก แล้วก็T-zone นะคะ คางแล้วก็มุมปากด้วยค่ะ หลังจากทาครบตามบริเวณแล้ว ก็blend ให้เข้ากันนะคะ เราจะไปอยู่ดิสนีย์ทั้งวัน เพราะฉะนั้นหน้าต้องตึบค่ะ เน้นลง product ที่เป็นแบบครีมก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น contour จมูกค่ะ ต่อด้วยเขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วตามปกติเลย ใช้ด้านแปรง spoolie ปัดให้ดูฟุ้งๆนะคะ ต่อด้วยแป้งค่ะ เพื่อความหน้าเนียน ตัวนี้จะช่วย set makeup แล้วก็เบลอรูขุมขนด้วยนะคะ ต้องรีบแต่งแล้วค่ะทุกคนคุณแม่มาเร่งแล้ว <laughs> มาต่อกันที่อายแชโดว์เลยนะคะ ลง base เป็นสีอ่อนสุดไปก่อน อย่าลืมลงใต้ตาด้วยนะ ใช้แปรงหัวเล็กลงจิ้มที่สีที่เข้มขึ้นมาใน palette นะคะ มาทาบริเวณชั้นพับตา ต่อด้วยสีที่เข้มที่สุดค่ะ ลงหางตาเพิ่มนิดนึง การที่เราลงสีน้ำตาลลงไปตรงบริเวณสามเหลี่ยมที่หางตาเนี่ย ช่วยให้ตาดูมีมิติขึ้นนะคะ ต่อด้วย glitter กลิตใจเลยค่ะ อันนี้ลงตามความชอบเลยนะคะ เราก็จะลงบริเวณหัวตา เปลือกตาแล้วก็ใต้ตานิดหน่อยค่ะ ต่อมาก็จะใช้มาสคาร่าคิ้วในการปัดขนคิ้วให้เรียงเส้น แล้วก็ช่วยย้อมสีให้ดูsoft ลงด้วยค่ะ ต่อกันที่contour แบบฝุ่น อันนี้เราก็จิ้มมั่วๆผสมกันเลยนะคะ เน้นบริเวณปลายจมูก กระจับปากแล้วก็กรอบหน้าค่ะ จะขาด blush ไปไม่ได้นะคะ เพื่อความคาวาอี้ต้องลงตรงกลางแก้มเป็นกลมๆนะคะ ให้ชิดกับใต้ตา เริ่มจากสีอ่อนก่อนนะ แล้วก็ลงทับด้วยสีเข้มขึ้น ลงจมูกกับคางด้วยค่ะ พอย makeup ก็ผ่านไปแล้วนะคะ มาที่งานตาค่ะ อายไลเนอร์เราจะใช้สีดำนะคะ เพื่อความคม ก็กรีดตามรูปตาไปเลย เติม glitter นิดนึง ดัดขนตาปัดมาสคาร่าเลยค่ะ จับช่อด้วยนะคะเพื่อความจึ้ง ลงทับด้วยไฮไลท์สีขาวมุกค่ะ บริเวณโหนกแก้ม สันจมูก ปลายจมูก แล้วก็กระจับปากค่ะ ตรงด้านบนนะคะ ไม่ต้องลงเยอะ ใส่คอนแทคแล้วค่ะ เปลี่ยนลุคเลยไหม มาเช็ดลิปบาล์มที่ทาไว้กันค่ะ งานปากเราจะเริ่มจากลิปสีนูดก่อนนะคะ ลงเป็น base เพื่อให้ปากดูฟุ้งๆนะ ต่อด้วยสีที่เข้มขึ้นมา ก็จะเป็นสีชมพูแบบสดหน่อยค่ะ ทับชั้นสุดท้ายด้วยลิปที่ดูมีความ glossy นะคะ อันนี้เป็นสีเชอร์รี่ ทับด้วย gloss ใสค่ะ อันนี้จะผสม glitter ด้วย เอาโรม้วนผมออกกัน เย้ หัวฟูเลย มาเริ่มทำผมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวจะไปไม่ทัน เราใช้แกน 40 ม้วนนะคะ แล้วก็มัดแกละค่ะเพื่อความน่ารัก วันนี้เราจะเซต makeup ที่แต่งมาด้วย setting spray ของ Charlotte Tilbury นะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ outfit ของเรา ต้องใส่โค้ทนะคะ เพราะว่าอากาศหนาว Finish look นะคะ เป็นยังไงบ้าง ชอบกันไหม หา item หา prop มาใส่ถ่ายรูปกันเต็มที่เลยนะคะ อุ้ยชอบสีคอนแทคจังเลยอะทุกคน Fit check แล้วหนึ่ง พร้อมไป disney แล้วค่ะ ตอนไปถึงก็ฝนตกปรอยๆนะคะ แต่ makeup ก็ยังอยู่ทน แต่ว่าผมก็จะเริ่มลีบแล้วค่ะ <laughs> เพราะว่าอากาศชื้นนะคะ ขอบคุณที่ดูกันนะ บ๊ายบาย